พอ ภัทรพลซัดเดือดกกต.หลังแขวนพิธาจ่อเชือดพ้นสส.ปมหุ้นไอทีวี พอ ภัทรพลศิลปาจารย์ซัดเดือดกกต.หลังแขวนพิธาจ่อเชือดพ้นสส.ปมหุ้นไอทีวีชี้ใครกันแน่ที่ขาดคุณสมบัติจากกรณีที่ประชุมกกต.มีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสส.ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สส.บัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 101 วงเล็บ 6 หรือไม่นั้นจากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนเป็นจำนวน 42,000 หุ้นรวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สส.ไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยหลังใช้เวลากว่า 3 วันประชุมพิจารณารับฟังและพิจารณาผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานกกต.แล้วมีความเห็นว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อว่ามีเหตุตามที่มีการยื่นคำร้องจริงโดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ได้ลงนามในคำร้องและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานนำไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญทันทีล่าสุดพอ ภัทรพลศิลปาจารย์นักแสดงชื่อดังและนักลงทุนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวโดยช่วงหนึ่งระบุใจความดังนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่กกต.ทำน่าเกลียดมากคุณคือหน่วยงานอิสระแต่เอาตรงๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ใช่หน่วยงานอิสระแต่อย่างน้อยก็ช่วยให้มันไม่น่าเกลียดอย่างนี้ได้ไหมเรื่องขาดคุณสมบัติไร้สาระมาก 1. ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติคุณปล่อยให้เขาเป็นสสได้อย่างไรมา4 ปีทำไมเพิ่งจะมาขาดคุณสมบัติเอาตอนนี้ 2. คุณรู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งมารู้เมื่อวานเรื่องหุ้นไอทีวีดังมา2 เดือนแล้วคำถามคือช่วงที่ผ่านมาคุณไปทำอะไรกันอยู่ 3. จนป่านนี้กกต.ยังไม่เคยขอคลิปวิดีโอเต็มจากไอทีวีเลยส่วน ไอทีวี ก็ไม่เคยเอาคลิปเต็มๆออกมาเปิดเผยเพราะหากเอาคลิปมาเปิดก็จะรู้ว่าใครโกหกไม่โกหกใครผิดใครถูกและ 4. กกต.ทำงานกลับหัวกลับหางหรือไม่การทำแบบนี้คือวัวหายล้อมคอกมากๆจริงๆกกต.ควรต้องตรวจสอบคุณสมบัติก่อนหรือไม่ว่าคนไหนสมัครสส.ได้หรือไม่ได้คนไหนขาดคุณสมบัติบอกตั้งแต่แรกเลยพรรคนั้นจะได้วางแผนใหม่และอย่าอ้างว่าผู้สมัครเยอะดูไม่ทันคุณไม่จำเป็นต้องดูหมดคุณดูแค่แคนดิเดตของแต่ละพรรคก็พอซึ่งเป็นหน้าที่ของกกต.นี่ท่านดูงานต่างประเทศมาจริงๆใช่ไหมและใช้เงินถึง 6,000 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินภาษีของประชาชนคิดไม่ได้จริงๆหรอครับว่าต้องสกรีนผู้สมัครสสก่อนคุณพิธาไม่ได้ขาดคุณสมบัติครับคุณต่างหากที่ขาดกกต.